สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอตัว S22 Ultra นะครับผมเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุด 108 ล้านนะครับผมสามารถซูมไกลได้ถึง 100 เท่านะครับผมคุณลูกค้า อย่างตัวนี้ปุ๊บ ตัวความละเอียดกล้องหลักนะครับ เวลาเราถ่ายปุ๊บต้องการ ถ่ายภาพความละเอียดคมชัดแบบนี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เราถ่ายแล้วเราสแกนซูมได้เลยนะครับปุ๊บเราก็สามารถขยายภาพแบบเนี้ยเห็นรายละเอียดของตัวภาพยังคงชัดเจนอยู่นะครับ ยังไม่เสียรายละเอียดของตัวภาพนะครับผม ข้อดีของตัว 108 ล้านนะครับ ถ้าเป็นอย่าง LO คู่แข่งก็จะความละเอียดน้อยกว่านะครับผมอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้การซูมไกลของเราสามารถซูมไกลได้สูงสุดถึง 100 เท่านะครับ ตัวนี้จะมีตัวเลนส์ tele zoom มาให้นะครับผม จะซูม 10 เท่าไม่เสียรายละเอียดของตัวภาพนะครับ จะมีเลนส์ tele zoom มาให้ปุ๊บซูม 10 เท่าอย่างเงี้ย ตัวภาพก็ยังคงชัดเจนอยู่นะครับผมคุณลูกค้าปุ๊บอย่างเราถ่ายแบบเนี้ย ยังเห็นรายละเอียดของตัวภาพยังคงชัดเจนอยู่นะครับ ตัวนี้สามารถซูมไกลได้สูงสุด 100 เท่าอย่างที่แจ้งเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถซูมไกลได้แบบนี้เลย แล้วเวลาซูมคุณลูกค้าซูมมากกว่า 30 เท่า ตัวพวกนี้เขาก็จะมีตัวช่วย OIS กันสั่นให้นะครับผมอย่างปุ๊บ เรากดติ๊กแช่ไว้ก็จะเป็นตัวรูปมือก็จะขึ้น นะครับผม ปุ๊บแบบนี้เลยนะครับ จะช่วยให้ภาพนิ่งขึ้นนะครับผม เวลาเราถ่ายอะไรพวกนี้สังเกตดูว่าเวลาเราซูม ขอบมันก็จะมีขอบตรงนี้นะครับ ให้เราดูว่าเราซูมอยู่ประมาณไหนนะครับผมคุณลูกค้าหรือว่าเราต้องการโฟกัส การซูมตรงไหนนะครับ แล้วตัว OIS กันสั่นเวลาเราซูมอะไรพวกนี้ปกติภาพมันจะสั่นตัวพวกนี้ภาพมันก็จะนิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED นะครับ 2X ให้ความสว่างเฉดสีอะไรพวกนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นเวลาเราดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับผม คุณลูกค้าสมมุติเวลาเราดู Netflix อะไรพวกนี้เฉดสีเป็นแบบพวก HDR10 Plus สีดำก็จะเป็นสีดำเลยเหมือนแบบประมาณแบบลิปสติกผู้หญิง สีแดงก็จะมีประมาณแดง108แดงนะครับผมคุณลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญตัว S22 Ultra นะครับผมตัวนี้ หน้าจอดีแล้วปุ๊บ มาพร้อมกับตัวปากกานะครับผม ปากกาตัวนี้สามารถใช้เป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ ปึ๊บ คุณลูกค้าสามารถใช้ปากกาตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับในการถ่ายภาพ หรือว่าควบคุมแอปต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับผมคุณลูกค้า อย่างเช่นตัวปากกาปุ๊บคุณลูกค้ามาดูการตั้งค่าได้นะครับว่า ปากกาเราสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเราต้องการสลับปรับเปลี่ยนแอปอะไรพวกนี้คุณลูกค้าสามารถทำได้หมดเลยนะครับผม ปุ๊บอย่างเป็นลูกศรพวกนี้ก็จะเป็นการย้อนกลับ หรือเราสามารถเปลี่ยนแอปเปลี่ยนเป็นแอปที่เราใช้งานบ่อยๆก็ได้นะครับผม อย่างเช่นตัวบันทึกเสียงอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือว่าเป็น Samsung Note อะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ อย่างตัวปากกาปุ๊บ ปกติกดค้างไว้คุณลูกค้าจะเป็นกล้องถ่ายภาพหรือว่า สลับปรับเปลี่ยนกล้องนะครับ อันนี้คุณลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ สมมุติเวลาเราไปเที่ยวปุ๊บ เราสามารถใช้ตัวปากกาพวกนี้ครับ ใช้เป็นรีโมทคอนโทรลในการถ่ายภาพได้เลย อย่างเราตั้ง ตัวเครื่องไว้แล้วเราไปเที่ยวคนเดียวเราก็สามารถปุ๊บ กดปากกาสลับกล้องหน้ากล้องหลัง เปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมคุณลูกค้าจะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้หมดเลย เราใช้แค่ปากกาตัวนี้ถ่ายนะครับผม ซึ่งคู่แข่งตัว LO ก็จะไม่มีนะครับผม อย่าง ตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมรองรับชาร์จเร็วสูงสุด 45 วัตต์ ถ้าอย่างเป็นตัว LO อะไรพวกนี้ก็จะ รองรับชาร์จเร็ว 20 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ประมาณ 4,000 นะครับผม 4,352 มิลลิแอมป์นะครับ ก็แบตจะน้อยกว่าของเราแบตอึดใช้งานได้ตลอดทั้งวันแน่นอนครับผม และที่สำคัญของเรานะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว CPU Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ช่วยในการประหยัดพลังงานแล้วก็การประมวลผลเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนเราอยู่ในห้องเล็กๆอะครับคุณลูกค้า ก็เหมือนอยู่ในห้องเล็กๆ เวลาเรา จะหยิบจับของอะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็จะ หยิบจับได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยเราด้วยนะครับผมคุณลูกค้า แบตเตอรี่ ครับ และที่สำคัญนะครับของเราก็จะมีตัวแบบ ตัว Samsung Galaxy Member นะครับ ช่วยประหยัดในการกินเที่ยวดื่มนะครับผมก็จะมีส่วนลดให้กับคุณลูกค้านะครับผม สวัสดีครับหา